พบกันอีกแล้วนะครับกับพวกเราสองหมอลงทุนจากเพจสองหมอลงทุนนะครับ วันนี้ก็มาพบกันในซีรี่ย์ดีๆชื่อว่า MACD 3 นาทีรู้เรื่องนะครับ รายการที่จะนำคุณผู้ชมผู้ฟังเข้ามาวิเคราะห์สินทรัพย์แบบคูๆนะครับ แบบเพื่อนเล่าสู่เพื่อนฟังดูจิตวิทยาตลาดผ่าน indicator MACD โดยใช้แอป TradingView กันนะครับ วันนี้สินทรัพย์กูๆของเราคืออะไรไปดูกันเลยนะครับ เป็นหุ้นดังใน SET Index Thailand ของเรานั่นเองนะครับ หุ้น ASIAN นะครับ ASIAN Sea Corporation Public มหาชนจำกัดนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องเล่าเรื่องของพื้นฐานให้ฟังนะครับ เพราะหุ้นตัวนี้มีพื้นฐานนะครับผมเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ เพื่อนๆคง อาจจะเคยใช้บริการผลิตภัณฑ์เขาอยู่นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ทางด้านอาหารทะเล แล้วก็ผลิตภัณฑ์ทางด้าน ตัว อาหารของสัตว์น้ำต่างๆนะครับ รักน้ำรักปลารักซากุระนั่นเองนะครับ ผลิตภัณฑ์เด่นของเขานะครับ ผม โดยตัวธุรกิจนี่ทำผลิตภัณฑ์นะครับ อุตสาหกรรมแปรรูปสัตว์น้ำแช่แข็งนะครับจำหน่ายและส่งออกนะครับ ทั้งที่เป็นผลิตภัณฑ์ภายใต้เครื่องหมายของการค้า แล้วก็ผลิตภัณฑ์ภายใต้ แบรนด์อื่น โดยที่เขามาจ้างทำเป็น OEM นั่นเองนะครับผมผลิตภัณฑ์เด่นเขาก็คือซากุระนะครับ ผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์น้ำนะครับผม ส่วนตัวของ รายได้นะครับ รายได้นี่เพิ่มขึ้น 8% year on year นะครับกำไรเพิ่มขึ้น 27%นะครับปีต่อปีนะครับ ตัวนี้เพิ่มขึ้น 21%นะครับตัวสินทรัพย์เพิ่มขึ้น 15%ด้วยกัน ส่วนตัว valuation นี่พบว่า มี PE นะครับอยู่ที่ 11 เท่าก็เรียกว่าตึงๆนะครับ ก็ลงทุน 11 ปีคืนทุนนะครับ PBV Book Value ก็ 2.98 เท่าก็เกือบ 3 เท่านะครับผมชี้ว่าราคานี้ก็ ซื้อได้แพงกว่าเจ้าของนะครับประมาณเกือบ 3 เท่านะครับหนี้น้อยนะครับ 0.78 เองนะครับ ถือว่าสภาวะนี้ก็ น่าสนใจนะครับสำหรับบริษัทที่หนี้น้อยอย่างนี้นะครับ ก็คือ DE น้อยกว่า1นี่ถือว่าหนี้น้อยนะครับผมยิวปันผลนี่ให้มาดีนะครับ 4.39%ต่อปีนะครับ โดยที่ปันผล ในปีก่อนๆก็อยู่ที่ตกเฉลี่ย 2-5%ต่อปีด้วยกัน เรียกว่าปันผลต่อเนื่องมาเลยนะครับ เพราะว่าบริษัทหนี้น้อยนะครับ มีงบการเงินที่ ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ ก็เลยปันผลให้ลูกค้าได้ดีนะครับ มาดูตัวกราฟกันเลยนะครับ ตัวกราฟ Time Frame Month พบว่ามีการตัดลงของตัว MACD line นะครับ เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีแดง Signal line ลงไปนะครับ มี Loop Correction Histogram สีแดงเข้มจมลงไปใต้น้ำนั่นเองบ่งชี้ว่าเป็นขาลงนะครับใน Time Frame Month นะครับผม ใน Time Frame Week พบว่ามีการตัดลงครับของตัว MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีแดง Signal line ลงไป แล้วก็มี Loop Correction Histogram จมลงไปใต้น้ำสีแดงเข้มเช่นกันนะครับผมชี้ว่าเป็นขาลงเช่นกันนะครับใน Time Frame Week นะครับส่วนใน Time Frame Day นั่น ก็ยังเป็นขาลงครับ มีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงิน ตัดเส้นสีแดง Signal line ลงไป แล้วก็มี histogram บางๆนะครับ ไม่ได้หนาไม่ได้ลึกมากนะครับผม ก็บ่งชี้ว่าทางเทคนิคแล้วเนี่ย ตัวหุ้น ASIAN เนี่ยก็เป็นขาลงทั้งในตัว time frame day time frame week แล้วก็ time frame month นะครับ แต่ว่าก็ถ้าเพื่อนๆคิดถึงว่ามันมีการ correction ปรับฐานอย่างนี้ แล้วก็หุ้นพื้นฐานดีปันผลดีตลอดเนี่ย ก็ถือว่าเป็นโอกาสถ้าเป็น VI ที่จะเก็บ หุ้นที่ยังไม่แพงมาก แล้วก็มีการ correction อยู่ แล้วก็เก็บระยะยาวเพื่อเอาปันผลนะครับผมอ่ะถ้าเพื่อนชอบใจก็ลองไปพิจารณากันดูอีกทีหนึ่งนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ